แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
แล้ว
เอาเลยเอาแบบนี้แหละเอาเข้าแบบนี้
หนูทำมาแล้วอะไรล่ะกล้องจับทันไหมที่พี่มดดำด่าหนิง
เอาเข้าแบบนี้เลย
ไม่ทันเลย
ปิงปองมดดำด่าหนิงว่าอะไรตะกี้นี้
พูดเลยพูดออกมาแบบ
เขาพูดว่าอะไร
มิตรแท้พูดแบบเรื่องจริง
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรตะกี้เขาด่าหนิงว่าอะไร
พูดว่าตัวเฮียหนิงสวัสดีจ้าอย่างนี้เขาพูดกันอย่างนี้เหมือนกับให้เป็นศักดิ์ศรีเป็นศักดิ์ท่านอย่างเงี้ย
เออ
เธออักษรย่อไทยรัฐเขาเมาส์กันว่าไงเดี๋ยวเธอเล่าให้ฉันฟังนะ
เขาเมาตัวอักษรย่อไทยรัฐเขาเมากันตลาดแตกเขาบอกไฮโซเก่าถังแตกเนี่ย
ว่า เขาเมาส์ยังไง
เออ
ทำเอาเอือมกันทั้งวงการเซเลบเลยเพราะว่าสามถ้ามีสาม
ฮะ
ผู้
อะไรนะ
ชายคนนี้ถ้ามีสายโทรเข้าคนนี้
เออถ้ามีโทรศัพท์คนนี้
ต้องตัดทิ้ง
กดทิ้งเหอะเพราะว่า
โทรเข้า ให้กดทิ้ง
ไม่เอาอะไม่ไหวไม่อยากคุยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี
เออ
feel หลายอย่าง
อ๋อ
เพราะเป็นอดีตสามีนางร้าย
ครับ
ตอนนี้กระเป๋าแบนเมียทิ้ง
นั่นไง
เออ
อุ้ย
กระเป๋าแบนเมียทิ้งเที่ยวตะเวนยืมเงินคนนั้นคนนี้ให้ทั่ววงการไฮโซไฮซอ
เออ
เหตุเพราะกำลังข้าวใหม่ปลามันขยับตัวปลูกต้นงิ้ว
ว้าย
เออ
ปลูกต้นงิ้วกับสาวใหม่
เออ
ที่ช่วงนี้ in love สุดๆเลยใจเด็ดอยากโชว์ป๋าแต่ซับจางเลยต้องหาเงินเปย์แฟนสาวทุกวิถีทางเพื่อมัดใจส่วนเมียเก่าเห็นเปรี้ยวๆมั่นๆโฮ่งๆออกสื่อฟาดๆนะฮะชีวิต
เขาด่าหนิงหมาวะพี่
เขาไม่ได้พูดถึงเธอหรือเปล่า
จริงยิ่งกว่าแม่พระแม่ชีขยันบวชเรียน
เออ
ถึงแม้จะได้กอดใบหย่า
เออ
สมใจแล้วแต่ความสัมพันธ์ก็ยังคาราคาซังมางึกมางักพัวพันกันจนไม่จบสิ้นเพราะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เออ มางึกมางัก เออ
อ๋อ
อยู่ดีไม่ว่าดีเมาส์กันว่านางร้ายตัวมัมโดนเพื่อนอดีตสามีวงการไฮโซตามทวงหนี้ไม่ได้ก็เลยต้องมาตามที่เมียบ้านใหญ่รักเก่าที่บ้านเกิด
โอ้ โอ้
อุ้ย
โดยอดีตสามีตัวดี ไปยืมเงินก็อ้างสารพัดว่าเมียเก่าเอาสมบัติไปขายจนหมดจนสิ้น
เออ
เมียเก่าเนี่ย เอาสมบัติไปขายจนหมดไม่เหลืออะไรเลย
แต่จริงๆแล้วยังไง
เขาบอกว่าจริงๆเมียทำงานงกๆทุกวัน
ทำงานงกงกวันเนี้ยเออ
หาค่าใช้จ่ายที่ตกลงกัน ก็ไม่ทำตามข้อตกลง
ครับ
ครอบครัวสามีตระกูลดังก็ไม่ช่วยเหลือแถมสร้างภาระหนี้ให้รับผิดชอบเคลียร์ธนาคารเคลียร์ไฟแนนซ์
อืม
ล่าสุด เขา
เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ
เออ
แต่ร้องเพลงทำไม
เออ
ถึงกับฉันได้ ถึงทำกับฉันได
เออ
อ๋
เออ
้ไงเข้าใจมาทำไมถึงทำกับฉันได้
อ
เออ
คือเพลงวินเทจ อดีตสามีตัวดีสร้างเรื่องราวไม่จบไม่สิ้นเอาบัตรเครดิต
โอ้
ภรรยาไปรูดปืนรูดปืนแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่จ่ายตังค์
สรุปแล้วก็คือต้องรับหนี้ไป
เออ
เรื่อง
ใช่
ต้องใช้หนี้แทน
นี้สอนให้รู้ว่าผัวที่ดีคือ
ผัวที่เป็นผัวอย่างมาเป็นผัวฉันหน่อยใครก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่ผัวที่ดีคือผัวใหม่
ใครก็ได้
ผัวใหม่
ผัวที่นี่คือผัว
หาผัวใหม่ดีกว่า
การมี
ไม่
เออ
ผัวใหม่คือดีกว่าผัวเก่า
เออ
ใช่
อะไรที่มันเก่าๆก็ควรเลิกได้แล้วเฉือนทิ้งไปให้เป็ดมันกินซะ
ว้าย
เรื่องทั้งหมดเขาบอกเป็นเรื่องที่เธอไปเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวจริงไหม เขาไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกไม่
ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
ได้เขียนชื่อหนิงเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเป็นเธอรู้สึกยังไงบ้างเรื่องราวนี้
ถ้าเขาก็ไม่ได้เขียนชื่อหนิงเนาะ
เขาไม่ได้เขียนชื่อไม่พูด
แต่ถ้า
แต่ถ้า
ถึงใคร
เป็นเธอ
เขาพูดว่าเป็นหนิง ก็ไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องของหนิงแล้วอ่ะ
คนคิดว่าเป็นหนิงละกันคนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามองเป็นหนิงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงที่ต้อง
รู้สึกยังไงหรอก็
เรื่องจริงมันคืออะไรดีกว่า
มัน
ก็ไม่ใช่เรื่อง
เขา
ก็ไม่ใช่เรื่อง
เขา
ไม่ใช่
แล้วเรื่องจริงมันคืออะไร
เขา แล้วเรื่องจริงของเธอคืออะไร
เจอเรื่องจริงของเธอน่ะคืออะไรเขาบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของเธอไม่ต้องแอปนะ
เออนี่เพื่อนจริงก็พูดเลย
ก็ไม่ต้องก็เอามันไปคือเรื่องของเธอใช่หรือไม่
จริงๆเรื่องของหนิงจบไปแล้วนะคะแต่ถ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นถ้าสมมติอ่านดีๆทั้งหมดเนี่ย
ใกล้เคียงกับชีวิตเธอ
หนิงว่ามันคงใกล้เคียงกับชีวิตหนิงแต่ถ้าเรื่องอย่างนี้หนิงว่าควรที่จะไปถามคนที่เกิดเรื่องมากกว่าเพราะณวันนี้เนี่ยตัวหนิงเอง กับคุณเขาก็ได้หย่าขาดกันโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไร
ครับ อืม
ถ้ามีโอกาสเจอเจ้าตัวควรที่จะไปถามกับเจ้าตัวมากกว่าที่จะมาถามกับหนิง
อืม อืม
เพราะว่าการที่ถ้าหนิงตอบอะไรเท่ากับหนิงตอบดีสุดท้ายมันก็คือแค่เสมอตัว
อืมอืม
แล้วถ้าตอบไม่ดีหนิงก็โดนด่าอีกว่า
แต่
อืม
แบบ
เขาก็บอกว่าเธอเอาสมบัติผู้ชายไปผลาญจนหมดแล้วจนไม่เหลืออะไรแล้ว
โหตายแล้ว
ไม่ใช่ผู้ชายผ่านสมบัติตัวเองจนหมด
ไม่ใช่เขาบอกอ้างว่าเมียเก่าเอาสมบัติไปหมดจนไม่เหลืออะไรให้เหลือแต่ตัว
นี่ข้อความหนึ่ง
หรอ
รู้สึกยังไง
คือถ้าเป็น
ถ้าสมมติเป็นเรา
คนเขาเข้าใจว่าเป็นเราอะแต่มันไม่ได้เป็นเราหรอก
เพราะว่าแบบว่า ใช่ทุกทิศทางอ่ะเขาพุ่งเป้ามาว่าเรื่องนี้คือเรื่องของแม่น่ะ
เออ คนเขาคิดเป็นอย่างนั้น
คืออย่างนี้นะ เราก็ไปปฏิเสธเราไปว่าใครว่าใครคิดอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าเรื่องเนี้ยหนิงว่าคนใกล้ตัวคงไม่คิดว่าเป็นหนิงแน่นอน
อ่าถูก อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยหนิงทำงานแบบชนิดที่ทุกคนรู้เลยว่าเวลานอนมีน้อยมากจริงๆ
อืม
ทั้งงานเดี๋ยวจะกลับมาทำงานละครโปรเจกต์ดีๆอีกหนึ่งโปรเจกต์
ครับ
แล้วเลี้ยงลูก
อืม
ด้วยแทบจะไม่มีเวลาอะไรที่เป็นของตัวเองเลย
แต่เขาก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้เธอต้องมาใช้หนี้แทนจริงไหม
บัตรเครดิตมีกี่ใบ
บัตรเครดิตใครคะ
ของหนิงอะ
หนิงเหรอคะหนิงมี4ใบ
เออ อยู่กับตัวเองหมดเลยมั้ยสี่ใบ
อยู่ค่ะ
มีบัตรลูกไหม
บัตรลูกก็มีค่ะ
อ่า
บัตรเสริมอ่ะ
บัตรเสริ
บัตรเสริมใครถือ
มคุณแม่ถือค่ะ
อ่าก็ไม่ใช่ไม่น่า
ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆก็อย่าไปลงรายละเอียดเลยอย่างที่หนิงบอกแหละว่าอะไรก็ตามถ้ามัน
จะใช่ อืม
ก็ไม่ได้จะปฏิเสธ
เกิดขึ้นกับเขา คืออะไรถ้ามันเกิดสมมติถ้าสมมติคนจะมามองข่าวอะไรใดๆอ่ะ คือจริงๆเขาก็ออกงานบ่อยเนอะก็ควรที่จะไปเจอแล้วก็นักข่าวก็ถามไปเลย
อืม อืม
ให้เขาได้มีโอกาสตอบไปเลย
อืม
หรือว่าจริงๆถ้าดูรายการอยู่บางครั้งก็ออกมาชี้แจงบ้างอย่าให้หนิงต้องออกมาชี้แจงอะไรแทนเลย
แต่ดูแล้วสมบัติเขาไม่น่าหมดหรอกสมบัติเขาเยอะ ใช่ไหม
เอายิ้มเอาคุณนายยิ้มน่ะ
เธอยิ้มเหรอ
คุณนายยิ้มน่ะ
ก็คงจะ
เธอ
คนเยอะแยะไปหมดเออเนอะ
ก็แล้วแต่
เอานี่ดีกว่าอะไรเนี่ยอะไรนะ
ไหนตุ๊กตา
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ก็แบบ
ทั้งหมดแล้วอยากจะบอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรอสัมภาษณ์เธออยู่
เขามองว่าเป็นเธออ่ะเธอจะบอกว่ายังไง
ใช
อยากจะบอ
เธออยากจะบอก
คือหมายถึงว่า
กว่ายังไง
คนที่เขามองว่าเป็นเธอยังไง
ทุกคนรอสัมภาษณ์เรื่องนี้อยู่ถูกป่ะ
ถูก
อืมใช่
มองว่าเป็นไงหรอสำหรับหนิงหนิงรู้สึกว่าที่ผ่านมาและนะจนวันนี้เนี่ยหนิงทำทุกเรื่อง ได้ดีมากๆแล้ว
สำหรับตัวหนิงดีมากๆแล้ว
สำหรับตัวหนิงดีมากๆแล้วแล้วหนิงก็เชื่อว่าคนที่อยู่รอบข้างหนิงทุกคน ก็บอกว่าโอเคแล้ว
อืม
คือที่เหลือมันเป็นเรื่องของการที่ใครจะตัดสินหนิงยังไงหนิงไม่สามารถไป บังคับคนที่เขาจะมีความคิดอะไรใดๆนะวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวหนิงเองอะไรที่หนิงรับได้หนิงก็รับมันมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วหลังจากนี้หนิงก็ขอทำทุกอย่างอย่างที่หนิงอยากจะทำแล้วหนิงมีความสุข
อืม
อยากให้จบกันด้วยดี
มันควรจะจบกันด้วยดีตั้งนานแล้วอ่ะมันไม่ควรจะมีข่าวอะไรใดๆแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามีโอกาสเจอตัวคุณเขาก็ไปถามเขา
ถามเขาเองดีกว่า
ถามเขาเลยถามเขาทุกอย่างเลยคือหนิงว่านักข่าวก็เจอเขาเยอะ
อืม
หนิงว่าน่าจะไปถามที่เขามากกว่าที่จะมาถามที่หนิงว่าเรื่องเนี้ยมันคืออะไรเพราะในส่วนของหนิงอ่ะมันหนิงแลนไปดีๆแล้วอ่ะ
อืม
แลนไปดีๆแล้วก็ ตั้งใจที่จะ move on โฟกัสทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานทั้งดูแลลูก
อืม ทำหน้าที่คุณแม่ให้ดีที่สุดนะเนอะ
โห หนิงว่าหนิงทำดีที่สุดแล้วคือ ก็พยายามทำทุกอย่างแล้ว
อยากจะ move on แล้วก็ใช้ชีวิตของเราแล้ว
เห็นก็บอกว่าเธอจริงๆแล้วทุกครั้งที่ทุกข์เศร้าใจเธอจะไปหาแม่บุญเรือน
หนิงจะไปที่ วัดที่หลวงพ่อจรัญอยู่ไม่เป็นสาขาที่ขอนแก่นก็จะไปที่อัมพวัน
อืม
แม่ชีบุญเรือนเป็นอีกองค์หนึ่งที่มีโอกาสไปกราบไหว้ใช่ที่เวลาทุกๆตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ
ที่แบบเวลาที่แบบ ตอนที่เธอแบบว่า อ๋อเหรอ
เพราะว่าท่านอะจะมีเขาเรียกว่า ศาลาใช่ที่พักของท่านอยู่ที่วัดอัมพวัน
ศาลาของท่านที่พักของท่านนะเนอะอืม
อ๋อเหรอ
ที่สิงห์บุรีแล้วเราอะก็เป็นคนปฏิบัติธรรมที่นั่น
มี อืม จริงๆท่านมีหลายที่นะมี
เอ้า
ใช่ใช่
วัดอาวุธก็มีเนอะ
เธอใช่
วัดอาวุธก็มี
วัดท่าผาก็มี
ว่าเอา คือเอา
ใช่
ราชบุรีก็มี
ง่ายๆทั้งหมดถ้าสมมุติจะพูดถึงแม่ชีบุญเรือนเราตอนนี้ทำไมเราเห็นใน
ครับ
Facebook บ่อย
อืม
ค่ะ
เราเห็นใน TikTok ขึ้นมาบ่อย
ครับ
แม่ก็ไปทำ
แม่บุญเรือน
ใช่
มดดำก็ไปทำ
แม่ก็ไปทำ
ใช
แฉ
รายการ
มาแล้ว
่
มา
ด้วย
ใช
ใช่ไหม
แต่ตัวเอ่งเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องราวแต่ปรากฏว่าเห็นยายหนิงไปปรากฏวันที่แม่บุญเรือนเสียชีวิตอะ
อืม
ค่ะ
เช็คก็คือตรงกับวันของฉันวันเกิดฉัน
ใช
หรอ
ฉัน่ก็เลยแบบลองทำเรื่องราวอะไรวันนี้แต่จะต้องให้คนมาเล่าเพราะตัว
เออ
เออ
พวกเราเองเนี่ย
ให้คนที่เขารู้จริงๆอะเนาะ
คงจะเล่าเพราะอย่างไอ้น็อตเนี่ยบอกว่าแม่บุญเรือนเกิดขึ้นที่ราชบุรี
อยู่ที่ราชบุรี
อา
อันนี้เกิดที่สิงห์บุรี
บ้านโป่งวัดท่าผา
ใช่แต่ตัวหนิงเองเนี่ยหนิงก็จะไปกราบ
อ่า
ที่สิงห์บุรี
กุฏิท่านที่สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ฮะ
วัดหลวงพ่อจรัญ
คือท่านไปสร้างวัดทั้งหมดหลายๆที่
ใช่
แต่หนูว่าทันน่ะตรงที่อยู่ตรง
เอาอย่างนี้
ที่ไหน
เยาวราช
ที่
เยาวราช
ตรงเนี้ย
เยาวราชก็มีที่
สัมพันธวงศ์ใช่ไหมวัด
ก็มี
สัมพันธวงศ์ก็มี
สัมพันธวงศ์
เออ
เอาง่ายๆจุดเริ่มต้นคือยังไงจะต้องไปไหว้ที่ไหนไม่รู้ล่ะแต่แม่บุญเรือนคือคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถหายตัวได้
อุ๊ย
อืม รักษาโรคด้วยคำพูด
อืม
รักษาโรคด้วย
ได้
หา
การถูก
พูดแล้วหายได้
พูดแล้วหายได้
ใช่
อ่ะคนที่จะมาเล่าให้เราฟังขอต้อนรับคุณณัฐธนัทครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะยก
สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ต้องช่วยอุ้มมาไหม
เชิญ
เชิญค่ะ
หรือ พี่อุ้มมาดีกว่าพี่อุ้มท่านมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้
นะอุ้มดีกว่าเดี๋ยวฮะ
ผมอุ้มท่านนะ
น้องๆถือ
ระวังนะคะเอา
ฟืบ
ถ้าสมมติจริงๆแล้วอย่างที่บอก
รูปหล่อมาด้วยเอารูปหล่อมาด้วย
แม่บุญเรือนเป็นผู้หญิงชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านธรรมดาครับ
ใช่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลย
เป็นชาวบ้านธรรมดา
เป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
แม่ชีไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีครับพี่
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะ ก็คือเป็นอย่างนี้เป็นเขาไม่ใช่แม่ชีนะ
ไม่ใช่แม่ชี
ไม่ได้เป็นแม่ชีด้วย
ใครไปเรียกแม่ชีบุญเรือนนี่ไม่ได้จะต้องบอ
ไม่ใช่แม่ชี
ครับ
กว่าแม่บุญเรือน
ใช่ฮะเป็นคุณแม่บุญเรือนเป็นอุบาสิกาผู้ถือศีลห้าในวัน
ครับ
ฮะ
ธรรมดา
ฮะ
ถือศีลแปดในวันพระครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
ประวัติของท่านนี่ตั้งแต่ยุคสมัยไหนครับ
ท่านเกิด 2437 ครับท่านเป็นหลานของหลวงลุงพลิ้งวัดบางประกอกซึ่งหลวงลุงพลิ้งนั้นเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นอาจารย์ของเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดม
ครับ
อืม
ศักดิ์
อืม
อืม
แล้วท่านละสังขารในช่วงปี
อืม
2507 เลขท่านจะลงเลข
ครับ
7 ทั้งหมดนะครับ 2437 วันเกิด
อืม
อืม
เออ
อืม
เสีย 2507 วันสิ้น
ครับ
7 กันยา
7 กันยา
อืม
อายุ
อ๋อ
70 วันที่เสียคือวันเสาร์เลข
อ๋อเหรอ
หรอแล้วเขา
7 ครับ
ก็เลย
ว่ากันว่าสัญลักษณ์ของเลขเจ็ดนี่คืออะไรเหรอคะที่เกี่ยวกับ
จริงๆแล้วบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าเลข
คุณแม่
7 คือดาวพระเสาร์
ครับ
พระเสาร์ก็คือดาวแห่งความตายความมืดมิดวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆอ่ะเลขเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคนหรอกครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
มันเกี่ยวกับว่าถ้าเราเข้าใจเลขมันอ่ะมันก็จะดีทุกการ
เลขคืออะไร เอาง่ายๆอย่างน็อตบอกแม่บุญเรือนเกิดที่ราชบุรีต้องไปบูชาที่ราชบุรีอย่างไอ้หนิงบอก
ครับ ครับ
หนิงไปอัมพวันสิงห์บุรี
ไอ้หนิง อัมพวา
ครับ
อย่างตัวฉันไปกับบุญปอมวัดสัมพันธวงศ์ตรงเยาวราช
สัมภวนหนิงก็เคยไป
เออ
ครับ
อืม
คือจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนกันแน่
จริงๆแม่บุญเรือนอยู่ที่ไหนฮะ
คือท่านเนี่ยเดิมท่านเป็นคนบางประกอก
ครับ
และท่านมาแต่งงานกับสิบตำรวจโทจ้อยแล้วก็มาเรียนศึกษากรรมฐาน
อืม
ที่วัดสัมพันธวงศ์เป็นครั้งแรก
อ๋อ
หลวงตาพิงสอนไว้ว่าหลวงลุงบอกว่าเธอจนกว่าเธอจะอายุ60เธออย่ายกเท้าให้ใครดูแล้วเธอหลุดจากฉันไปห้ามด่าใครเด็ดขาดนะเพราะเธอมีวาจาที่เป็นทิพย์วาจาที่พูดแล้วศักดิ์สิทธิ์เลยทันที
ครับ อ๋อ
ก็แสดงว่าเขาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากบางกอกน้อยนี่แหละ
ก็คืออย่างนี้ครับบางประกอกเนี่ยก็คือแถวสุขสวัสดิ์บางประกอกนะครับแล้วท่านก็มาอยู่สัมพันธวงศ์ก็คือเยาวราชเลย
บางประกอบอ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วเชื่อไหมว่าท่านก็เคยเป็นอาจารย์ของเจียไตบริษัท
เจียไต่ก็คือซีพีไง
อ๋อ
CP ครับ
อ่า
อ๋อ
CP
เป็นออกเป็น
ที่ขายเมล็ดพันธุ์นะเออ
ใช่ครับเพราะว่าบริษัทเจียไตอยู่หน้าวัดสัมพันธวงศ์เลย
เราสังเกตว่า
อ๋อ
หรอ
ใช่เศรษฐีอภิมหาเศรษฐีทุกคน
ครับ
ถึงมีรูปแม่บุญเรือนไว้ที่บ้านก็
ครับ
ใช่ฮะ
คือรูปเนี้ยเขาบอกว่า
ใช่ครับรูปนี้
เออ
เขาสั่งไว้เขาก่อนเขาเสียชีวิตเลยว่าถ้าใครมีรูปนี้เราบูชาก็เหมือนกับว่าเราอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ รูปนี้ ใช่ถ้าเกิดคุณได้บูชารูปนี้ได้เห็นรูปนี้
ก็คือรูปนี้ถึงมีนะ
โทษนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คุณโหลดได้เลย
ใช่ไหมเออหนูก็จะบอกว่า
ในโลกออนไลน์โหลดได้เลย
ถ้าเราไม่ได้ไปที่วัดหรือไม่มีโอกาสเราสามารถโหลดชื่อคุณแม่แล้วเราก็เก็บมาไว้
โหลดได้เลย เก็บรูปนี้
ในบ้านเราได้เลยอย่าง
เออ
เพราะคุณแม่อธิษฐานเป็นสัจจวาจาว่าผู้ใดได้เห็นรูปใบนี้
นี้ใช่ไหมคะ
action นี้เธอขอพรเหมือนเธอขอฉันเหมือนเธอได้เจอฉัน
ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่บุญเรือนนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
โดดเด่น3อย่างนะครับ1คือท่านสามารถรักษาโรคได้ทุกโรค
เป็นเดี๋ยวอีกคนหนึ่งจำได้ไหม เซียนแปะ
เซียนแปะลงสี
เซียนแปะ
เซียนแปะลงสีนี่คืออาจารย์ของเซียนแปะลง
อืม
ใช่หนูว่ามีรูป
สีนะ
ใช่ฮะ
ใช่เหรอ
หนู
ใช่ฮะ
ใช่
ว่ามีรูปเซียนแปะ
อ๋อเป็นอาจารย์เซียนแปะลงสีที่อ๋อเหรอ
อ้อ
เป็น
แปะไว้ที่รถเลยเอาไว้แบบไปไหนมาไหนก็
น่ะ
เรื่องค้าขายไง
แปะช่วยหนูด้วยจ้าอย่างเงี้ย
ร้านค้าขาย
คิดถึงเซียนแปะลงสีออกไหม
ฮะ
เนี่ย
นึกออก
เออ
นี่คืออาจารย์เป็นคนที่เซียนแปะกราบไหว้บูชา
เป็นคนที่18 นับถือมาก
อ๋อเห
ฮะ
โอ้สาแรก
รอ
มี
เข้ามา
อ๋อ
หลักฐานมีรูปมาให้ในรายการว่า
อ๋อ
อา
มีภาพที่เป็นภาพรูปหล่อคุณแม่
ครับ
ซึ่งเซียนแปะท่านเขียนชื่อท่านเองว่าขอเอาของมาถวาย
เออ
อ๋อเหรอ
ก็เป็นภาพอยู่
แล้วท่านไปเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อจรัญท่านได้ยังไง
คืออย่างนี้ครับพอท่านเป็นอุบาสิกาเนี่ยครับท่านเป็นอุบาสิกาคนเดียวที่สามารถแสดงอภิญญาได้แตกต่างจากอุบาสิกาทั่วไป
ครับ
เดิน
อ
เดิน
ตากฝนฝนไม่เปียก
า
หมายถึงเดินตากฝนตัวท่านไม่เปียก
อา
ไม่เปียกฝน
เลยแต่เดินตากฝนเห็นเลยแต่
อา
เดินกันเห็นไม่เปียก
ไม่เปียก เออ
ท่านสามารถหายตัวได้โดยที่
อา
จับ ตัวท่านเข้าไปอยู่ในศาลาแล้วปิดแล้วก็มีคนเนี่ยมาเป็นพยาน ว่าอ่ะ ฉันหายตัวให้เธอดูแล้วท่านก็หายตัวออกมาจากศาลา
อันนี้มีเรื่องเล่ากันมามีพยาน
ก็มี เอกสารอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ
บุคคล
อืม
ผมก็ขึ้นเป็นให้ทีมงานได้เปิดดู
เป็นหนังสือที่เขา
อือฮึ
จดประวัติ
ตีพิมพ์นะครับหนังสือที่ท่าน
ถูก
เออ
เห็นตรงนี้เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ในขณะที่คุณแม่ยังไม่เสียชีวิต
อ๋อแล้วเป็นเรื่องที่คนเล่า
อืม
เป็นเรื่องเล่าก็คือก็จะมีรายชื่อของคนที่เล่าเรื่องนี้แล้วมีที่อยู่
กัน อ๋อ
แล้วก็ยังมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งรายการพี่มดดำไปสัมภาษณ์ 2-3
อา อ๋
อ๋อคือมีจด
ท่านแล้ว
อ
หมายเหตุที่เล่าถึงเรื่องของ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆ
ท่านนี่แหละ
ใช่ครับ
เป็นอุบาสิกาที่ทำพระเครื่องได้
อธิษฐานจิตพระเครื่องชื่อว่าพระพุทโธน้อย
ก็คือที่ตอนนี้ราคาไปไกลมาก
ครับ
ถ้าอย่างนี้องค์หลักล้านครับ
องค์เราเป็นล้าน
โอ้โฮขออนุญาตดูบ้างได้ไหมคะ
องค์หลักล้านนะอย่างนี้แถวบนอย่างนี้องค์หลักล้านนี่อันนี้
ฉันไม่กล้า
พี่ห
พิมพ์
จับ
นิง
จัมโบ้อันนี้องค์มูลค่าประมาณวันนี้น่าจะประมาณ5 ล้านบาทองค์นี้
5 ล้านบาท
ฮะ ซึ่งเป็นอุบาสิกาองค์เดียว
ไม่กล้าจับ
ในประเทศไทยที่มีมูลค่าพระที่เซียนพระยอมรับ
ฮะทำไม
โอ้โห
ไม่มีอุบาสิกาหญิงท่านใดไม่มีแม่ชีองค์ใดที่วงการพระยอมรับเลย ครับ
แต่อันนี้วงการคนในวงการพระยอมรับท่าน
ยอมรับเพราะว่าอิทธิฤทธิ์ท่านสุดจริงๆครับ
อืม
หนึ่งที่เมื่อกี้ผมบอกเรื่องรักษาโรคใช่ไหมครับสองคือเรื่องธุรกิจการงาน
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเซียนพระที่ดังกว่าผมนะก็คือคุณบอยท่าพระจันทร์
ครับ อ่า
ก็เคยมีปัญหาเรื่องธุรกิจการงานก็ไปขอคุณแม่บุญเรือน
ครับ
ขอเช้าบ่ายสำเร็จ
หา
เขาไปขอที่วัดสัมพันธ์
ขอเช้าบ่าวได้
ขอยังไงคะหนูบอก
ขอที่วัดอาวุธ
ที่วัด
ขอทริคได้ไหมขอ
ขอที่วัดอาวุธ
สัมพันธวงศ์
ครับเอามีสองที่วัดอาวุธกับวัดสัมพันธวงศ์
ทริคได้ไหมขอทริค ค่ะ
อ๋อ
คราวนี้ตอนนั้นคุณบอยซื้อเหรียญกรมหลวงชุมพรข้าวหลามตัดตอนนั้นคุณบอยเงินยังไม่เยอะก็ซื้อเนี่ยหมดตัวเลยไม่มีเงินเลยเหรียญตอนนั้นล้านกว่าบาท
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ถูกสวดว่าขายไม่ได้ก็คือเก๊อะ
อ๋อ
พอสวดเก๊ปุ๊บก็ไปขอคุณแม่ตอนบ่ายขายได้เลย
ครับ
นะฮะยายหนึ่งชุดแดง
ดำดิ่งค่ะนี่ดำดิ่งลงไปดำ
ดำ
แต่ท่านก็สร้างแค่รุ่นเดียวใช่ไหมถ้าเป็น
ดิ่งไปหาแม่
ท่านอธิษฐานหลายรุ่นนะครับก็จะมีเนี่ยรุ่นพุทโธน้อยอันนี้ก็
รุ่น original ครับผม
ไม่กล้าจับ
จะมี รูปหล่อที่เป็นพระชัยก็มี
ครับ
ทำขอโทษ
อธิษฐานขอโทษนะครับท่านอธิษฐาน
ครับ
ค่ะ
ถุงเขียวแบบนี้ราคาเท่า Hermes นะครับ
ถุงเนี่ยนะ
เนี่ยฮะ
เรื่องราวของถุงเขียวนี่เป็นยังไงครับผม
ท่านอธิษฐานถุงให้ถุงเขียวให้เหนี่ยวทรัพย์ได้
อ๋อเห
ครับ
อันนี้ของจริงใช่ไหม
รอ
อันนี้ของจริงอัน
ตื่น
อันนี้ของ
นี้ของจริง
เต้นเนา
ที่ท่านอธิษฐานเลยใช่ไหม
นี่ของ master เลยนี่ของ
ะ
แล้วถุงนี้มันมีเรื่องเล่ายังไงบ้าง
master ก็คือถุงเนี่ยนะครับมีเรื่องเล่าว่ามีทหารท่านหนึ่งจะไปรบ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็บอกว่าถ้าเธอไปรบฉันจะมอบวัตถุมงคลเอาไว้ให้ป้องกันตัวเธอและให้หยุดสงครามได้คุณแม่ก็อธิษฐานถุงอันนี้พร้อมกับหิน3ก้อน
หินธรรมดาธรรมดาเลยแหละ3 ก้อน
3 ก้อนนะหิน3ก้อนเนี่ย คุณแม่ก็สั่งลูกศิษย์ว่าถ้าเธอไปที่สมรภูมิให้โยนหินไปที่ฝั่งตรงข้าม
เออ
และโยนอีก2ก้อนไปที่ลำธารกับภูเขา
อืม
เมื่อโยนหินนั้นเสร็จให้เก็บถุงนี้ไว้ที่ตัวเองจะคุ้มครองเธอได้เมื่อโยนหินไปฝั่งตรงข้ามผู้บัญชาการฝั่งนู้นก็เสียชีวิต
ว้าย
แล้วก็มีการเจรจาหยุด
หยุดศึก
สงคราม
หยุดสงครามเลย
ครับก่อน 2500 ก็คือช่วงสงครามอินโดจีนนะครับ
เออเออ
อ๋อ
แล้วก็ถุงใบนี้เขาพกไปเพื่อไปเข้าไปในสมรภูมิตอนนั้นหยุดศึกแล้ว
ครับ
ก็ไปเก็บซากของร่างผู้เสียชีวิต
ครับ
ก็คนที่ไม่ได้พกถุงเนี่ยก็โดนระเบิดเสียชีวิตต่อเนื่องแต่คนที่พกถุงปลอดภัยกลับมาทุกคน
ทั้งที่เหยียบระเบิดอยู่แต่ระเบิดก็ไม่ระเบิด
อ๋อ
ไม่ระเบิด
อ๋อ
นะครับก็มีเรื่องเล่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ
หรอ
ครับ
เล่มนี้
คือเรื่องเล่าของปาฏิหาริย์ของแม่บุญเรือนเนี่ยมี
โอ้โห
เยอะแยะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มหาศาลเลยโอ
เยอะมากค้รับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าของที่ฉันอธิษฐานพระพุทโธเนี่ย
อืม
สามารถคุ้มครองพยันอันตรายได้108ประการคือไม่มีอะไรที่จะทำอันตรายคนที่ห้อยพระพุทโธได้ อันนั้นก็คือคุณแม่ได้กล่าวเป็นสัจจวาจาไว้
ครับผม ไอ้อย่างเงี้ยพวกพระเราคงไม่มีโอกาสได้บูชาเท่าไหร่แต่รูปเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าอีกใช่ไหมตัวรูปก็มีหลายเวอร์ชั่นถูกไหมหลายแบบถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ มีหลายเวอร์ชันมีหลายแบบ
มียังไงฮะ
อย่างรูปเนี้ยรู้ไหมถ่ายที่ไหน
ครับ
ที่ไหน
วัดท่าผาราชบุรีอ่ะ
เนี่ยนี่คุณน็อตรู้ข้อมูลครับ
พี่น็อตโลดดัน
ที่ไหน
ดู
วัด
วัด
ที่วัด
เลยนะ
ท่าผา
ท่าผาวัดท่าผา
วัดท่าผา
ราชบุรี
เอา
ราชบุร
ราชบุรี
ไปทำไมไปถ่ายที่ราชบุรีล่ะ
ี
คืออย่างนี้ครับเมื่อพอท่านเป็นผู้ที่แสดงอภิญญาได้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็อยากเชิญท่านไป
อ่า
จ้ะ
แล้วท่านก็จะไปเลือกโปรดในจังหวัดที่ซอมซ่อจริง
อ๋
ที่ต้องการบูรณะวัด
ๆให้ตรงนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น
อ
ครับ
มานะครับวัดท่าผาก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ท่านไปโปรดแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นมีการแจกถุงเขียวมีการ
อ๋อ
อืม
เข้านิโรธสมาบัติ
อือหือ
ครับ
แล้วก็เอาถุงเขียวเนี่ยใส่วางไว้ที่ต้นไม้เพื่อสอยดาว
อืม
นะใครที่มาร่วมสอยดาวกับวัดวัด
อืม
โหในยุคนั้นนะโอ้
ได้เงิน คุณจะได้ถุงเขียวไป
โอ้โห
นะฮะถ้าโชคดีในนั้นจะมีเขียนได้ปลอกหมอนได้พัดลม
อ๋อ
เออ
แต่ถ้า ไม่ได้ปลอกหมอนไม่ได้พัดลมก็จะได้ถุงเขียวพร้อมกับ
ไม่เขียวก็ดีแล้ว
เดียว
เงินเอาไว้
โอ้
ทีนี้คุณเก็บถุงเขียวไว้มาถึงวันนี้
โอ้โหมูลค่าไม่รู้
อ๋อเห
โอ้โ
เท่าไหร่
รอเขาแจก
200,000 กว่า
ห
ในงานวัด
จัดในงานวัดจัดในงานวัด
แสนกว่า
200,000 กว่า
200,000 กว่าถุงแค่
ไม่ครับ
ราคาเท่า
นี้
มา 200,000 กว่าราคาเท่า Hermès จริงๆ
แอร์เมสจริง
เรามี
นะ
ๆอ๋อ
ในยุคนี้มีการตามหาแล้วก็ได้พบเจอว่าเป็นถุงเขียวเนี้ยยุคนั้นจริงๆไหมคะ
แล้วจะรู้ได้ไงของจริงของปลอม
ใช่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 มีประวัติอยู่แล้วก็มีคนที่เคยไปพบอยู่ครับ
เออแล้ว เอา แล้วถ้าคนเอาไปทำเลียนแบบเราดูยังไงอะ
โอ้ เสน่ห์ของเขาเรียกผมใช้คำว่าของสะสมเพิ่มมูลค่านะครับไม่มีทางทำเก๊ได้เหมือน
อ่า
เพราะถ้าคุณทำเก๊ได้โลกนี้ไม่สามารถสะสมอะไรได้ละ
อ๋อ
ของแท้มันมีอายุการผ่านมาเนี่ยท่านสิ้น07อย่างน้อยถุงใบนี้ตั้งแต่พ.ศ.
อืม 06
ฮะ
06 60 ปีขึ้นไปคุณจะทำให้ของที่60
ครับ
ปีผ่านเวลามาแล้ว
อืม
อืม
มาทำปี2ปีนี้ให้เหมือนเป็นไปไม่ได้
เห็นเขาบอกว่าถ้า
อืม
เป็นไปไม่ได้
สมมติธุรกิจที่กำลังซบเซาอยู่หรือแบบปัญหาอย่างปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ ถ้าอธิษฐานถึงท่านก็แค่รูปใบนี้คุณ search ที่ Google ได้เลย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เอารูปนี้โหลดหน้าโทรศัพท์
อืม
ให้คุณอธิษฐานว่า สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำเป็นบุญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอบุญนี้ถวายแด่คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมผู้อธิษฐานธรรมของพระเจ้าแล้วขอให้คุณแม่ช่วยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ได้เลย ผมเนี่ยเคยฆ่าตัวตายด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เคยฆ่าตัวตายแล้วก็คุณแม่เนี่ยมาช่วยไว้โดยการที่มีคนโทรศัพท์มาแล้วก็อยู่ดีๆก็มาพูดเรื่องราวของคุณแม่แล้วผมก็ไปนอนใต้ฐานของรูปหล่อของคุณแม่อยู่3 วัน 3 คืนอ่ะ
คุณก็เลยเชื่อมาก
โอ้โหมันยิ่งกว่าเชื่อใดๆทั้งสิ้นผมเป็นแฟนพันธุ์แท้จตุคามนะพี่มดข้างหน้าผมห้อยองค์พ่อข้างหลังผมจะห้อยคุณแม่ตลอดเวลาที่จะไม่เปลี่ยนเลย2อย่างนี้จะไม่เปลี่ยนซึ่งทั้งองค์พ่อทั้งคุณแม่เนี่ยช่วยผมแบบ ในโลกนี้ไม่เคยเจอปาฏิหาริย์อะไรที่มากมายขนาดนี้
เขาก็เลยเชื่อว่าเวลาคนเจ็บคนป่วยให้ไปเอาปูน
ไปเอาปูนกล้วย
กล้วย
ครับพริกไทย
ถ้าสมมติคนที่แบบว่าหมายถึงว่าคนที่ทางตันแล้วอ่ะเรารักษาทางแบบว่า
ทางแพทย์
วิทยาศาสตร์คือแบบเหมือนอยู่รอไปวันๆน่ะเขาบอกถ้าสมมติก็ดีเราอยู่รอไปวันๆถ้าเราจะทำอะไรใช่ไหมก็บางคนก็ไปเอากล้วยไปเอาปูนแดง
ปูนแดงเนี่ยรักษามะเร็งได้นี่ 100% นะผมใช้คำว่า 100%
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
เอาที่วัดอาวุธได้ครับ
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันนี้
ก็ยังมีอยู่ไปขอได้
คือท่านอธิษฐานตุ่มเอาไว้และตุ่มใบนั้นจะเป็นตุ่มที่สามารถใส่ปูนปุ๊บก็เหมือนที่คุณแม่เคยอธิษฐานไว้เลย
ยังมีตุ่มใบนั้นอยู่ที่วัดอาวุธ
ยังมีตุ่มที่อธิษฐานน้ำที่เป็นน้ำทิพย์ซึ่งเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งที่ใครเติมเข้าไปตักออกมาก็จะกลายเป็นน้ำทิพย์เลยแล้วก็กล้วยเนี่ยที่พี่มดเข้าใจถูกต้องเลยฮะแม้แต่คุณกฤษรัตนรัตน์ท่านก็ยังบริจาคกล้วยทุกวันเลยนะครับ
ทุกวันนี้คือเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทยอ่ะ
ครับ
ก็จะเอากล้วยไปถวายท่านทุกวัน
เพื่อเป็นทานให้คน
เป็นทานครับใช่ครับคือกล้วยเนี่ยท่านพูดไว้2เหตุครับเหตุแรกเนี่ยทำอะไรก็จะสำเร็จ
ใช่โอ้หนูเคยไปทำอย่างนี้อ่ะ ที่ตรง
วัดสัมพันธ์ครับ
อันนี้วัดสัมพันธ์แต่
เป็นวัดที่ท่านเรียนวิชาครับ
แต่ปูนแดง
ปูนแดงให้ไปเอาที่วัดอาวุธ
ให้เอาไปเอาที่เอาวัดอาวุธ
ถ้าใครยกเว้นปูนแดงอย่างเดียวนะครับถ้าใคร มีปัญหาไม่สามารถเดินทางหาท่านได้ให้ตั้งของอธิษฐานทุกวันเสาร์อันนี้เป็นใบตั้งของอธิษฐานทุกวันเสาร์ นะให้ตั้งตอน 8 โมงเช้า อย่าให้เกินบ่าย 2ตั้งทิ้งไว้ห้ามใกล้เตาไฟแล้วอย่าขยับของพวกนั้นยกตัวอย่างเช่นน้ำดื่มให้เป็นน้ำทิพย์พริกไทยจะแก้เส้นเลือดสมองแตกและแก้โรคหัวใจได้นะครับ
เขาเชื่อว่านะ
เชื่อว่านะแล้วตั้งจนถึงเช้าวันอาทิตย์แล้วเอาของพวกนั้นมาบริโภคเป็นอาหารทิพย์ได้ ซึ่งเป็นเอกสารที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2494
แล้วถ้ามีคนสร้างเรื่องให้ไม่จบนี่ต้องอธิษฐานอะไร
ฮะ
ไม่กล้าตอบเลยครับ
เอ้าหนิงเชื่อว่าทุกคนเขาก็อยาก
แต่เอางี้ผมมีเรื่องกับคุณมีเรื่องที่ผมขอให้ท่านช่วยนะสมัยก่อนผมเคยเปิด สถานบันเทิง11ที่แล้วผมถูกรังควานตี 2 กว่าผมวิ่งไปไหว้คุณแม่ที่ศาลาเลยนะแล้วบอกคุณแม่ครับผมถูกรังแกคุณแม่ช่วยผมด้วย9 โมงเช้ามีตาปั๊มด่วนเด้งคนนั้นไปจากตำแหน่งที่จะต้องมารังแกผมอะ
อ๋อเหรอ
ทันที
ทันทีเลย
แล้วผมมีอยู่ใน Facebook ด้วยเมื่อประมาณ8 ปีที่แล้ว
แต่เราต้องศรัทธาองค์แม่ท่านมากๆ
โอ้ท่านเป็นอริยบุคคลนะครับหมายความว่าท่านเป็นผู้สำเร็จแล้วนะครับท่านสามารถเข้านิโรธได้หมายความว่าท่านเนี่ยไม่ต่ำกว่าอนาคามีขึ้นไป
คือ
อนาคามีคือการสำเร็จ ธรรมะขั้นสูงของพุทธศาสนาครับขั้นต้นคือโสดาปัตติผลสกทาผลแล้วก็อนาคามีผลสุดท้ายอรหันตผลเนี่ยท่านไปสำเร็จอรหันต์
สามี
อ๋อเหรอ
ตอนที่ท่านดับลมหายใจแล้วหลวงปู่หลวงพ่อหลายๆองค์โดยเฉพาะหลวงปู่คำพันธ์ยืนยันว่าเมื่อใดที่เราหลับตาระลึกถึงคุณบุญเรือนเราจะเห็นคุณบุญเรือนข้างพระพุทธองค์เสมอ
อ๋อเหรอ
จิตคุณบุญเรือนนั้นเราไม่สามารถตามทันได้อันนี้คือหลวง
โอ้โห
อันนี้
ตา
โอ้โห
คือความเชื่ออันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่วันนี้เราเอามาเล่าให้ฟังเห็นหนิงพูดขึ้นมาก็เลยเอาผู้รู้มาอธิบายให้คุณฟังเห็นไหมเพลินไหมล่ะ
ครับ
เพลินมากอ่ะ
เพลิน
ยังมีอีกเยอะนะนี่แค่ส่วนหนึ่ง
จริง
อัน
โอ้เยอะ
เท่านั้นเอง
นี้แค่เริ่ม
มากครับ
แค่ส่วน
ต้น
แค่เริ่ม
หนึ่งเอง
ฮะ
ต้น
นะครับแต่วันนี้ขอบคุณคุณนัทมากๆนะฮะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
นัทมากเลยครับ
มากๆนะฮะ
เป็นเกียรติครับขอบคุณมากครับพี่น็อตครับ
นัท พี่นัทอย่าเพิ่งรีบกลับนะ
ด้วยความยินดีครับ
นะฮะอาจจะต้องยกไปก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้ทิ้งไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ว้ายพี่
อย่าที่ไม่ได้อันนี้หลายล้าน
งั้น
หลาย
เชิญ
เก็บก่อน
ร้าน
เลยลูก
เก็บก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยกันยกไปเลยนะ
เก็บก่อนงั้นรบกวนพี่อุ้ม
อันนี้ของพี่นัททั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ส่วนหนึ่งของผมส่วนหนึ่งของผู้มีอุปการะคุณครับ
เอาออก
พี่นัทเล่ามันมากเลยอ่ะแล้วก็ว้าวว้าวว้าวอ่ะ
พี่นัท พี่นัทยังอยู่เหรอพี่นัทอยู่ไหม
เนอะ
แต่ก็ยังดี
ไม่ขยับจะขายของขายของ
อ๋อ งั้นก็อุ้มท่านออกก่อนดีกว่า
ที่เห็นไงว่าแบบมีแบบพูดถึงเรื่องว่าทำไมแม่
ฮะ
เดี๋ยวหล่น
ชีถึงมาถึงจุดนี้ก็เพราะว่าบำเพ็ญ
ใช่แต่จริงๆสุดท้ายก็มาจากการที่ท่านปฏิ
ฮะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
บัตินั่นแหละขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
พี่นัทค่
ขอบคุณ
เอา
นะ
ะ
ครับ
ครับ
ล่ะอย่างคุณนายหนิงวันนี้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเซวา
ค่ะ ใช
ครับ
่
แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเอ้ยเซวาก็ใช้ด้วยตัวเอง
ใช้ด้วยตัวเองจากการเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนอ๋อจริงๆต้องบอกว่าใช้ด้วยตัวเองจากการที่วุ้นเส้นมาปรึกษาก่อน
อืม อืม
แล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาเป็น
ครับ
CEO ด้วยกันแต่ล่าสุดนี่บอกว่าโดนปลอมจนแบบทุกเพจอะ
อืม จริงป่ะ
โหที่ทุกไปแจ้งความมา
โดนปลอมเหรอ
ตัวเนี้ย
คือทุกครั้งที่มีการรีวิวหรือจับสินค้าเซวา
ครับ
จะมีคนน่ะ
แคปรูปเหรอ
แคปรูปเขาแคปรูปไม่พอเขาจะเอาสินค้ายี่ห้ออื่นมาแปะทับสินค้า
อ้าว
เอาแปะที่มือ
ยี่ห้อเรา มาแปะที่มือเราแล้วรีวิวแต่สุดท้ายยอดสั่งซื้อเป็นยอดเขา
เออ อ้าว
อ้าว
พอเราแจ้งความเสร็จทำอีกไม่แบบไม่กลัวเลยอะ
โอ้
แล้วลูกค้าก็กลับมาโวยที่เราเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าเราแต่บางทีดูไม่ชัดเจน
อืม
ว่าสินค้าคือของเราใช่ไหมเออเขาเชื่อในตัวบุคคลด้วยว่าของดีถูกไหม
ว่าสินค้าคือยังไงคือ ใช่พอเห็นหนิงรีวิวปุ๊บเห็นวุ้นเส้นปุ๊บเขาจะเอายี่ห้ออื่นมาแปะทับยี่ห้อเราทันที
ปังอ๋อโอ้โหอันนี้นี่
นั่นแหละซึ่งจริงๆต้องบอกเซวาสร้างมา8 ปีแล้วนะ8
8 ปีแต่
เออ
ปีแล้วอ่ะ
ตัวเนี้ยมันจริงๆนะในนี้ตัวเองใช้อยู่ทุกคืน
ครับ
ใช่
กล้าท้าสำหรับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำ
ค่ะ
คุณลองใช้เซวาแล้วกดไปตรงที่มันเป็นจุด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 แดงๆดำๆ
ใช่
คือย้ำๆตรงนั้นไปเหรอ
เนี่ย คือย้ำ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 คือโอเคเราคุณใช้ First Care ไอตัวน้ำสมตบ
น้ำตบสมแดงอือฮึ
น้ำแดงแล้วก็ปุ๊บไอตัวเนี้ยตบไปตรงที่เป็นฝ้า
ใช่
ค่อยๆตบ
แล้วต้องบอกว่าสมโดยเฉพาะแอมพูสมดำนะเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าพอยอดขายเนี่ย200 กว่าล้านขวด
200 กว่าล้านบาท
200 กว่าล้านบาทแล้วอ่ะ
<laughs>
สำหรับเซวาแอมพูสมดำซึ่งต้องบอกเลยว่าคนซื้อซ้ำแล้วใช้ซ้ำมากที่สุดเนี่ยนะขายมาจะปีกว่านะวุ้นเนอะ
โอ้โห ครับ
นี่วันนี้วุ้นเส้นมาด้วย
คน วันนี้วุ้นเส้นมาด้วย CEO ท่านหนึ่งมาถ่ายด้วยจ้ะ
ฮะ
แต่ข้างหลังพี่วุ้นเส้นสะอาดมากอลามมา
<laughs>
เขาใช้ไหมล่ะโสมดำอ่ะคนนั้นน่ะเขา
ถึงจุดนี้
นะฮะ
ว่าใช้เยอะยิ่งกว่าคนอื่นอีกอ่ะ
ใช่ไหมหน้าวาวมากเลยอ่
อ่ะ
นั่นแหละซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จะมาตอกย้ำแล้วก็อยากจะมาบอกคุณผู้ชมในรายการหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับเซวาว่าเวลาจะซื้อเซวาดูดีๆเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเอายี่ห้ออื่นมา
ะ อุ้ย
เออ
ปิดบังของเซวา
สนั่น
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าหลายๆคนก็ติดต่อมาว่าเฮ้ยทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยอยากจะตอกย้ำแล้วมาบอกว่าเซวาแอมพูสมดำหน้าตาเป็นแบบ
เนี่ย
เป็นแบบ
นี้
ซึ่งอยาก
นี้
ค่ะ
จะบอกว่า เซวาแอมพูสมดำเนี่ยมันคือโสมตัวเดียวกับที่ทำเฟสแคร์เนี่ยแต่ต้องเอามาอบ
9 ครั้ง
9 ครั้งจนมันเป็นสีดำ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บตัวเนี้ยนวัตกรรมมันคือใช้เหมือนหยินหยางใช้ความร้อนดับความร้อนเพราะฝ้ากระจุดด่างดำมันเกิดจากความร้อน
เกิดจากความร้อน
ร้อน
ถูกต้องไหม
อ๋อ
เวลาที่เราจะใช้ปุ๊บก็เจาะเหยาะเข้าไปตรงที่มันเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ
ใช่
แล้วค่อยๆกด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 ให้มันน้อยลง
แล้วคนที่เป็นฝ้าเยอะเวลาเราใช้เราจะรู้สึกได้ว่าหน้าเราอะเย็น
ดีขึ้นซึ่งนอกจากโสม
เย็น
อ๋อเหรอ
ดำแล้วคือโสมก็คือโสมทั่วไปโสม6 ปีนี่แหละแล้วเอามาอบ
ค่ะ
ฮะ
จนได้เป็นสีดำแล้วก็ยังต้องใช้กระชายดำของทางนู้นนะฮะของกระชายดำของทางเกาหลี
ใช่ ใช่
คุยแล้วมันต้องลดแน่เลยเนอะถ้า
อะไรเนี่ย
นี่
อะไรอีกเนี่ย
สมมติว่า
แล้วตัวนี้คือไหนๆก็ไหนๆบอกแล้วถ้าสมมติคุณ
วันนี้
อันนี้คือ day cream
โปรโมชั่นเลิศมากเตรียมกดได้เลยอ่ะบอกเลย
อันนี้คือ day cream ของเซวา
มีอีกไหมเอามาให้หมดเลย
จ้า
หมดแล้ว
ฮะ
หมดยัง
อันนี้คือ day cream ปกติเราขายซองละ70 บาทนะฮะ
ใช่
อ่าฮะ
คือไม่ใช่คือเนื่องจากวันนี้เคยเปิดครีมไว้นานๆไหมแล้วเปิดไว้นานๆอันนี้เป็น day cream 6 ซอง
ค่ะ
6 ซองเนี่ยปกติแล้วซองละ70 บาทซึ่งเป็น day cream แล้วก็
เป็นกันแดดด้วย
มีกันแดดในตัวด้วย
อุ้ยนี่ไงมีกันแดดด้วย
นะคะเป็นกันแดดในตัวด้วยถูกต้องค่ะซึ่งต้องบอกทั้งหมดเนี่ยจัดมาให้เป็นโปรโมชั่นเลยแล้วบอกเลยว่าลูกค้าเซวาไม่ต้องกลัวนะ ตัวนี้คือของจริงเท่านั้นนะใครมาทำปลอมแล้วก็เอาแพ็กเกจอื่นมาสวมเลียนแบบวันนี้ขอยืนยันนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้และเอาใจลูกค้าเซวาไปเลยนะคะจัดไปเลยว่าวันนี้เซวาแอมพูสมดำนะคะ1ขวดนะคะคู่กับเซวาช็อตให้อีก1กล่อง
เมลัสกอช
เมลัสช็อตอีก1 กล่องนะ
อัลตร้าเมลัสช็อต
ไม่พอนะยังให้ครีมกันแดดอีก6 ซอง
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็น day cream
ครับ
เป็น day cream แล้ว
เป็น rosé whitening day cream อยู่6 ซองนะฮะ
ก็เป็นกันแดด แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมราคาไม่ผิดแน่นอนค่ะ 1,390 แต่ให้จำนวนจำกัดนะอันนี้พูดเลยเพื่อเป็นของขวัญตอบแทนลูกค้าเซวาที่แบบพยายามส่งข้อมูลทุกอย่างว่าเราโดนโจรกรรมยังไงมาให้เรา
ว้าว
ครับ
บ้างนะคะ
อืม
แล้วบอกไปเลยว่าถ้าเรื่องฝ้าต้องไว้ใจเซวาจริงๆเพราะว่า
ครับ
ในเรื่องของการดูแลฝ้านะหนิงจะบอกเลยว่าอย่าไปใช้อะไรที่มีเคมีตัวนี้คือสารสกัดจากธรรมชาติเป็นเซวาอัลต้าเมลัสช็อต
อืม
ถูก
เข้าไปทานอีก
แล้ว6ซองเท่ากับ1กระปุกใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
อ๋อเหรอ
วันนี้ 1,390 บาทคุณได้เซวา Dark Spot แอมพูสมดำ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ซึ่งปกติขวดนึง790อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะฮะแต่อันเนี้ยวันนี้กล่องหนึ่งปกติ1,000 กว่าบาท
อ่า
ค่ะ
ปกติเนี่ยเซวา Ultra Melas Shot เนี่ย1,000 กว่าบาทเราให้คุณอีก1กล่อง
ค่ะ
ครับ
1กล่องใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ได้เซวา whitening rosé whitening เนี่ยอีก6 ซอง6
หกซอง
ค่ะ
ซองเท่ากับอีก1 กระปุก
ว้าว
ทั้งหมดจาก 2,394 บาทวันนี้เหลือเพียง 1,390 บาท
ลดไป1,000 อะ
คุณ add ไลน์นะฮะ @เซวาไทยแลนด์
@เซวาไทยแลนด์ค่ะหรือว่าจะสแกน
ครับ
QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะสำคัญจัดส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยบอกเลยว่าอันนี้คือโปรโมชั่นที่เซวาไม่เคยจัดแบบนี้ที่ไหนมาก่อนอันนี้เลยเป็นแบบของขวัญให้แฟนเซวาเลยอันนี้พูดเลยค่ะ
โอ้ ครับ
อันนี้ปกติขายใน TikTok เดียวก็เกือบ800 กว่าบาทแล้ว
ใช่ค่ะ890
วันนี้
ใช่
คุณเอาเพิ่มอีก500 บาทคุณได้ Ultra Melas Shot เนี่ย 1กล่องใหญ่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติขายเท่าไหร่ฮะอันนี้
อันนี้1,000 กว่าบาทค่ะ
1,000 กว่าบาทแล้วก็เป็นกันแดด
โอ้
กันแดดแล้วก็เป็น
ด้วย
tone up ด้วย
วันนี้เท่ากับ7 ชิ้นเนี่ยในราคา
ดีจัง
1,390 บาท
ครับ
ค่ะ
7 ชิ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
1,390 บาทคุณ add ไลน์เข้าไปนะ @เซวาThailand
@เซวาไทยแลนด์ หรือว่าสแกน
ฮะ
QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับ
แม่ QR code ไม่เป็นนี่ได้ไหมโทร 020986055 ได้เลยค่ะ
ได้เลย ค่ะ 02นะคะ 098 6055 ค่ะ
ครับ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณมากคุณ add ไลน์ไป @เซวาThailand นะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้แค่แบบเดินผ่านจริงๆเนาะเป็นผู้ชายที่สามารถทำให้เราใจสั่นได้แบบแม้กระทั่งเราไม่กล้าคิดอะไรอ่ะทำไมหล่อขนาดนั้นหนู
ใจมันแป้วใช่ไหม ใจมันสั่น เดินเดินไปเข้าห้องน้ำข้างบนเดินลงมากิ๊กกิ๊กกิ๊กต่อหล่อจัง
ขนาดฉันว่าฉันเจอดาราทั้งวันแล้วนะแล้วเวลาเจอผู้ชายคนนี้แบบว่าเฮ้ยทำไมเราต้องแอปดัดจริต
คือวันนี้
แอป
เขิน
คูณ 2คูณ3เข้าไปเลยเพราะว่ามองไปเนี่ย
ดัดจริต
เออ
แฟนคุณวุ้นเส้นเขาก็สว่างวาบ
แล้วคนเนี้ย
มองไปอีกอุ้ยไอ้ตาต่อธนภพก็มาอีก
ช่วงหน้าแขกรับเชิญคือ
เออ
คุณต่อธนภพครับคนหล่อของเราเขามาทำอะไรเดี๋ยวรอดูช่วงหน้านะจ๊ะ
ดัดเสียงทำไมดัดเสียงทำไม
ให้มันฟื้นตัวเล็ก
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี